บึ้นบึ้น
บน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 ระวัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บึ้นบึ้นหน่อยบึ้นบึ้น
บนหน่อยบน
บึ้นบึ้นบึ้น
지금 교육이 돼가지고
เป็นไงบ้าง
บึ้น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 
บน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 ระวัง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
บึ้นบึ้นหน่อยบึ้นบึ้น
บนหน่อยบน
บึ้นบึ้นบึ้น
지금 교육이 돼가지고
อันเนี้ย หมดแล้ว
แย่งแม่ละ
แย่ของแม่เอาไปแย่ของแม่ แย่ของแม่กล้วยอยู่ไหนอะแม่ นั่น อันเนี้ย หมดแล้ว
แย่งแม่ละ
แย่ของแม่เอาไปแย่ของแม่ แย่ของแม่กล้วยอยู่ไหนอะแม่ นั่น